ไปจะเงาะจะแงะสู่เขาก็
ของเขานี่ต้องใส่อีหน่อยนะน่าจางแผนอยู่ ได้อยู่โอ้
อ่าโอ้ โ
มันบักเข้ม
เข้มเกินโอ้ย
ห
ข้น
หมดแล้ว
โอ้บาฮานเปื้อนนะ
<laughs> มาหานเพื่อนละ
มันบักเข้มข้น
มาใส่ เนี่ยใส่ให้เพื่อนแล้วมาใส่ให้ตัว
อ่ะเริ่มเริ่ม มามามา
ใส่ให้เพื่อนแล้วมาใส่ให้ตัวเอาไหม
อ่า
อ่ามายอกยอก
เนี่ยใส่กันหรือยังอ่ะใส่กันก่อนอ่ะ
อ่านนมูล
ยอก
มา
จน
โอเค
เนี่ย ไอ้พล
มา
เช่เนี่ย
มาเอาเอามาถามปัญหากันมาเอาปัญหากันฮะ
อ่ารับ ปัญหานี่ลุงตาถนัด
อ่าเอามาถามปัญหากัน
อ่ารับรองเลยบะหมี่การไผ่อะ
อ่าถ้าตอบถูกวัดหัวเข่าเนาะ
อืม
อ่า
วัดหัวเข่าเนาะ
อ่าจัดไปลูก
หัวเข้า
เอาวัดหัวเข่าเนาะถ้าตอบถูกนะเอาไปถามแล้ว
เออ ถ้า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 ลุงตาตอบถูก
อืม
ลุงตาก็ว่าคิงนะ
ครับ
ถ้าลุงตาตอบถูกคิดว่าลุงตานะ
ครับวัดกาวัดลุงตาเอาจะเริ่มถามแล้วนะเริ่มถามแล้วนะ
โอเค
เอาแล้วใครจะวัด
อืม
ก่อน
ตัวเก่าว่ากัน
ก่อนนะนะก็จะว่าละ
เอออ่าโอเค
โอเค
นะนะก็จะว่าจะถามนะถามปัญหาแล้วนะ
ว่า
แมวหนึ่งตัวมีกี่ขา
อ่า
สี่ขา
สี่ขาแมวสี่ขา
กะกะซีขา
แมวสี่ขามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
ก็หนึ่งตัวรู้
บาทุก
ฮะ
บาทุกแมวสี่ขาก็มีหลายตัวก้า
เอ๊ะ
ไม่มีตัวเดียวเลย
เออแต่ว่า
<laughs> มา
อ่ะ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 
ย่อเลย
อ่ะ
เนื้อย่อเลยย่อเลยมาการมาเนี่ย
อะไร